สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนก็กลับมาพบกับเรากันอีกแล้วนะคะ กับ channel Punchy Smilely เย้วันนี้นะคะเปลี่ยนมุมมาอัดเป็นห้องแม่บ้างนะคะ ดูแบบสว่างใช่ไหม <laughs> โอเค วันนี้นะคะ เราจะมารับคำท้ากันค่ะ จากพี่แป้งนะคะ หรือว่า Channel The แป้ง KNB นะคะ ก็ หยิบโพย โอเค ก็รับเป็น I like it Squishy Tag นะคะ ก็เครดิตเราไม่แน่ใจนะคะ ว่าคือใครก็ขอให้กับคนที่สร้างแล้วกันนะคะ โอเคค่ะ ก็มีคำถามทั้งหมด5ข้อค่ะเราไปดูข้อแรกกันเลยค่ะ ถามว่าสกูชี่ขนมปังที่ชอบนะคะ ก็จะเป็นตาดาสองชิ้นนี้นะคะ เป็น English bread นะ แล้วก็จะเป็น soft loaf bread นะคะ อันนี้เอาไปสีอ่อนบ้างเนาะ เพราะว่าสีเข้มก็ออกไปเยอะแล้ว ข้อ2 สกูชี่อาหารที่ชอบนะคะ ของเราก็จะเป็นนี่เลยค่ะ เป็นแบบพวกแซนด์วิชครัวซองอะไรพวกนี้เนาะ นี่เป็นครัวซองนะคะ จริงๆก็ไม่ค่อยชอบหรอก แต่ว่าถ้าเทียบเป็นอาหารนะคะ ก็มีไม่เยอะนะสำหรับสกุชชี่ แล้วก็จะเป็นชิ้นนี้นะคะ ข้อ3 สกูชี่ไม่แท้ที่ชอบนะคะ ของเราก็จะมีเป็นตาดา พวกนี้เลยนะคะ เป็นแบบชิ้นที่มัน slow อ่ะ ชอบหมดเลย อันนี้คือปังยาวนะคะ นี่เป็นจัมโบ้แฮมเบอร์เกอร์ slow คือที่เห็นเราเอาผมขึ้นไปก็เราจะไม่ไว้ผมหน้ามาแล้วนะคะ ก็คือจะเลี้ยงให้มันยาวแล้วอ่ะ ข้อ4 Squishy Breado ที่ชอบนะคะ ของเราก็จะมี2ชิ้นนี้ค่ะ ก็อันนี้เป็นครัวซอง จะหลุดเป็นเบรโดนะคะ แล้วก็จะเป็นน้องเต่า slow ข้อ5 ข้อสุดท้ายนะคะ Squishy iBloom ที่ชอบนะคะ ของเราก็จะมีเยอะแยะมากมาย แต่ว่าเอามาแค่นี้นะคะ โอเค ก็ชิ้นแรกเป็นโดนัท Only Sweet หอมมาก แล้วก็ต่อไปเป็น Peach iBloom รุ่นเก่านะคะ แล้วก็จะเป็น Peach iBloom รุ่นใหม่ แต่ก็ไม่ใหม่ขนาดนั้น โอเคค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ I Like It Squishy Tag นะคะ คนที่อยากจะท้าต่อก็ไปดูใน description box เหมือนเดิมนะคะ โอเค คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ subscribe แล้วก็คอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ อย่า dislike กันนะ บ๊ายบาย
What do you mean? Oh, when you nod your head yes, but you wanna say.